บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินพิเศษเข้าเช็คเลย ได้เท่าไหร่ รูดใช้อะไรได้บ้าง เข้าสู่เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ และเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านราย เฝ้ารอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ที่จะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ที่สำคัญนะคะยังเป็นเดือนที่มีเงินพิเศษเข้าอีกด้วย ส่วนจะมีเงินพิเศษอะไรเข้าบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ วันที่หนึ่งนะคะ รับเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท บวกของเดิม สามร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไม่จำกัดวงเงินในการซื้อสินค้า แต่ต้องอยู่ในวงเงินที่ได้รับสิทธิ์ วงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อเดือน และสำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จครั้งที่หนึ่ง ในอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา แปด เดือน เดือนกุมภาพันธ์ถึงกันยายน ตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์กำหนด แบ่งกลุ่มตามวันเกิดด้วยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือยินยอมโอนเงินสวัสดิการ ร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น กรณีบัญชีพร้อมเพย์ให้ท่านดำเนินการภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากไม่ผูกพร้อมเพย์ให้ยื่นหนังสือยืนยันภายในวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนธันวาคมมีเงินพิเศษเข้า สอง ก้อนคือเงินพิเศษเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาท และเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย วงเงินจะจ่ายตามผู้มีสิทธิ์เกิด และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ